ไป อ่า
ยังบาด
ยังบาทนี่
เอาบ่ได้
ทำความเคารพก่อน โอ้ เอ้าจัดตะบันไป
ไป
เอาหยังไงชุดนักเรียนบ่
ใส่ได้แต่บ่น้อนี่เนาะ
คนจักปีเฮาหาให้ก็ได้
เอาเป็นหยังบ่บุญ
คนแบบว่าคนนุ่งหั้นนะจักปีเฮาสิหาให้
หามื้อ
หาปีบ่
หามื้อ
บ่
หึ
หามื้อ
หามื้อ ว้าว
เอาลูกเจ้าเขาก็ได้ทิศหนึ่งซื้อชุดนักเรียนน่ะซะบ่ซะ
จะว่าแท้
สิเข้าโรงเรียนได้ได
โอ้ยว่าออกไปเจ้าก็เนาะ
อ๋อเอาเขาไปฝากเอาไปฝาก
<laughs> เอ้าแม่ค้าแม่ค้างงเลย <laughs> บ่ขายเลยหนีเลยนี่เอ้าเดี๋ยวได้
กำลังหาให้บ่ได้หนี
<laughs> โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคน <coughs> โอ้ยมันหยังเนาะประเทศนี้เนาะ พอดีมื้อนี้เนาะสิเลาะย่างตลาดหาซื้ออ่า ชุดนักเรียนพี่น้องเอ้ย มาให้ทั้งอ่าน้องอึ้งน้องกอยน้องนุ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอ้ามันหยังอันนี้ <laughs> ก็ว่าเริ่มแล้วล่ะ เริ่มแล้ว
สิฝากแม่น้องเชฟบ่
<coughs> บอกว่ายันใส่ใส่เองมากกว่า
โอ้ยสบายดี
อ่ะอ่ะเรามากันสามคนคือเก่า
โดย
โอ้ย
เพราะว่า อ่าบ่ฮู้ว่าทั้งอันน่ะน้องเอิงน้องกอยใส่ไส้ใดต้องถามอาจารย์พี่น้องอาจารย์เพิ่น
โอ้
ถนัด
ถนัดเพราะว่าเพิ่นเฮียน
โดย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 ได้ได้ได้เนาะ
เฮียนไกลหั้นนะ
เฮียนไก่
เฮียนไกล
อีกแต่สวรรค์ทางเมืองพีนบ่
แม่น
อย่างเงี้ยเฮียนไก่
เอ้าปั่นรถถีบเนาะ อ่าใช่แล้วแม่ค้าแม่ขาย
โดย อืมอันนี้บ่
ได้บ่น้อยๆ
โอ้
โอ้
บ่ส่งบ่ส่งสิได้มันน้อยโพดเนาะ เอาสิ้นตัว
อ่า
อ่าน้องประมาณ สิบเอ็ดเนาะ
เอ็ด
สิบ สิบเอ็ดปี
สูงบ่
สูงสูง
อ่าเบิ่งก่อน
สมบ่ผู้ชาย
แม่นแม่นสามวันแหละ สามสิ้นสามสิบแปดนะ
อืม
ตู้เบอร์อีกเนาะ
ประมาณประมาณเบอร์สามสิบแปดน้องกลอยนี่
อืม อ่า
อ่าเอา
แขนยาวบ่
อ่าน้องน้องกลอยต้องเอาแขนสั้นผู้หญิง
เชื่อเลยใส่ซ้ำประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละเสื้อนี่
แขนสั้นแขนยาว
เอาแขนสั้นเด้อ อ๋อประมาณนี้แหละ
คือว่า บอกอีก
เอาเอาเอาคนละจักสุดมาบุญ
ชุดเท่าไหร่ ให้เพิ่นถามราคาเพิ่นก่อน
เดี๋ยวเพิ่นนั้น บ่แพงเพิ่นเพิ่นขายถูกห้านนี่
ขายถูกบ่
ว่ารัดหน้าเพิ่นก่อนนะพี่น้องเทียบเพิ่นลดให้เนาะ
อ่า โอ้บ่ลดบ่ได้เด้
เป็นหูจัก
อ่า บ่ฮู้จักกันรุดคือเก่าแล้วอะ
มามาปีมาปีใดก็ซื้อซอยเฮาเฮาซื้ออยู่ไอ้จ้า
เออเนาะ
อืมฮู้จัก
น้องอึ้งนี่น้องอึ้งเนี่ยแขนยาวน้องอึ้ง
สามสิบมันน้อยเด้เนาะ
เอาเอาใหญ่ขึ้นหนึ่ง
เจ้าต้องอันน่ะเพื่อพุงเนาะนำเด้
น้องอึ้งนะ
อ่า
ต้องเอาชุดใหญ่ไปก่อนรถน้อง
แม่นเพราะว่าพุงเพิ่นก็โชนออกซี่น่ะ
ว่านี่แหละน้องอึ้งกะว่านี่แหละ
เนาะ
โอ้ขยันบ่ได้มันหลอก
บ่ได้นะว่าจัน
ได้ มันบ่ได้น้อยได้นี่ฮะ โอ้ผมสิซ้ำข่อยพี่ได้ได้
มันก็จะรวม
ถ้าถ้าว่าเราสิพาเพิ่นมาซื้อเองมันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่ามันไกล
เบอร์สามสอง
พยานชุดนี้พี่น้องอื่น
เอาสามสี่
เอาสามสี่ก็ได้เอา
สามสี่ซะ
อ่า
อันนี้สามสอง
อ่านั่นแหละนั่นแหละคืออยู่ตัวนี้
อ่า อ๋อข่อยใส่ก็ได้ผู้ใดนี่ฮะ
บ่ได้โอ้ยเจ้าหาเว้าไปเจ้าก็เพื่อพุงเนาะแหน่
พุ่งแล้ว
เนาะ
เออเอาพอดีพอดีตัวนี้
เฉพาะพุงเนาะมันก็ อืม
ตัวตุ้ยนี่เราบอกทรงนี่นะเผื่อพุงเผื่อพุงว่ะ
แอน
นี่ส่ง
ส่งเบอร์ได้บ่ายน้องอื่นเนาะ
เศร้าหก
อันนี้สามหก
ไปเศร้าหกกับเศร้าเจ็ดโลด
อ๋อ
พยาน
น้องอึ่งนี่ประมาณ
ระวังเป่าแตกได้น้องอื่นตุ้ย
สามเจ็ดสามเจ็ดน้องอึ่ง
ไปยืม
อืม
คือประมาณนี้
โอ้พอดีนี่
อ่า
สามสี่อันหนึ่งแล้วก็นี่อันหนึ่งอ่าบุญเลยรับรองรถ หมูน้อยก็รวม พวงกระเป๋าเด้ได้แล้วบ่
กระเป๋าคือว่าเพิ่นว่าคือว่าเพิ่นมีแล้วบ่
อื
ซื้อเครื่องพุ่น
มเดี๋ยว
ตื้อก็มาพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาหาซื้ออย่างเนาะพอ
<laughs> ซื้อหยังจ้ะน่ะ
มาเอาแก๊สมาเติม
เก็บมาเติมเก็บเบิด
แก๊สเบิด
โดย
<laughs> จุดเรื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> จุดคือมื้อ
นับเทื่อบ่ได้
โดย
<laughs> เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดว่าติ
เอาคนละชุดบ่
ฮะ
ซื้อสุนัขเรียน
เอาคนละชุดบ่บ่ได้เอาซองบ่
เอา คนละซองก็ได้มะเนาะ
น้องหนุ่ยเด้สะ
เออเอาคนละซองรถ
หนุ่ยก็มีบ่
คนละซองน้องหนุ่ยก็มีสามคนเนาะ
สามคนบ่
สามคน
เอาให้ผู้อันสองคนนี้ก่อนเนาะคนละสอง
โดยเอาผู้นอนน่ะจากยากในแน่น้อยๆทำเนาะ
ห้าหกปีบ่
อืมน้องนุ้ยนะบ่บ่ยากแล้ว
หกปี ฮะ
บ่ยากดอกน้องนุ้ยก็
บ่ยากบ่
เอาแขนยาวคือกันน้องนุ้ยก็
กระเป๋ากระเป๋าข่อยถามเพิ่นมื้อนั้นคือว่ามีแล้วบ่
ประมาณนี้แหละน้องนุ้ย
น่าจะได้อยู่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเฮานิ่นรวมไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ใหญ่เนาะ
กะว่าใส่ได้สองปีนะ
อ่ะเผื่อไว้เนาะ
แม่น อืม
คือตอนเขาซื้อเสือน้อยหนูแม่ซื้อเสือไว้สองสามปีพุ่น
แต่ว่าส่วนหลายบ้านเฮาบ่ค่อยใส่กันแล้วเสื้อขาว เด็กน้อยนะ เพราะว่าใส่แต่เสื้อธรรมดาแล่นเล่นนี่ก็แม่นแล้วเลย เนาะตามที่ว่าเห็นมาหั้นนะ นี่นะ
น้องหนุ่ยบ่น่ะ
นี่น้องนุ้ย
อืมอ่ะ
สิได้อยู่น้องนุ้ย
งานนี้มอบหมายให้บ่จันนะ ไป
งานถนัด
งานถนัดเพราะว่าเพิ่นคนเฮียนไกลหั้นนะเพิ่นสิฮู้ดอก
สวรรค์น้องพีนเนาะ
อ่าสวัสดีพี่
คนเอาคนละซองบ่
คนละซอง อ่า
อ่าจัดให้แล้วคนละสองสิ่นได้สองบอยจัน
โดยสิ้นกับซองก็ได้
น้อยโพดเนาะ
อืม
แล้ว
เดี๋ยวเราจัดอันน่ะพวกอันนี้เนาะ คนละตับเลยเนาะนี่เนาะ
ตึกบ่
คนละตับเลยก็ได้
คนละตับเลยก็ได้
เพราะว่า มันเฮียน
อืม
เอาไว้หัดเขียนหัดอ่าน
หาเฮียน เบิดตับนี่นะ บ่เว้าพี่น้องเอ้ย
กูปี
เขียนเขียนในลุในร่วง นอกนอกจากฉีกทิ่มบ่เป็นนะ
พยายามจะรับแต้มหู
อ่าแต้มผู้ใบหนึ่งฉีกแต้มผู้ใบหนึ่งถีบบ่ ตอนข่อยเฮียนนะ
เป็น เบอร์สามเขา
อันว่า อันนี้นะพอดี ปิ บ่ได้เป็นดอก เอาไปอ้างหมู่
เอาพูพูน้อยๆนี่เอา
ไปมันคือบ่
อ่าเฮ็ดคือตัวเอง
เบอร์ยังเกาะ
เก้าสอง
เฮียนเก่งอยู่เด้
สองสองเสือประมาณสามสิบเนาะเอาแขนสั่นแขนยาว
<laughs> พายนี่บานี่จนสิฮัก
เด้นี่
เจ้าเอาของจริงมาเว้าเด่นตลอด
เออ เอาไอ้ดีอุ้มนี่ก็ไป
น้อยกว่านี้ก็มีได้อาจารย์
เฮ็ดได้ว่าคือตัวเองเฮียนเก่งหลายวิชานี่เด้
เออเอาน้อยกว่านี้นิดนึงก็ได้เอามันเอาเป็นสองชุด
เบอร์สามสิบ
เอ้ปึกอยู่ในหันพี่น้องเลย
เนาะ เบิ่งจัดให้น้องนุ้ย
อ่ะจัดดู อ่าอย่างลึบอย่างลบมีเบิดเนาะ อ่าอย่างลบ อ่ะ มิกซอ
ซอตัวนี้ซอ
ซอตัวนี้ต้องมันต้องใส่ซอเลยเนาะ
ซอสีตัวนี้
ซอสีบ่
ซอต้องซอตัวนี้
ไปเออต้องซอหมุดพุ่นได้เนาะ
ซอมันได้
อืม อืม มิกนี่เนาะ เอามิกนำ ได้บ่ว่าจ้ะ ฮะ ฮ้อนนี่ดี ฮ่า ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง
พอมีแอร์เนาะ
เนาะ
พอมีแอร์ติดอยู่นี่
อืม เปิดพัดลมก็ได้นะไม่ค่ะ เนาะ
เป็นหายืนอยู่ไหน
อ่า
อันนี้ก็อันเบอร์เก้าสามมีบ่
มีสาวสามมี
เออเอา สาม
หยิบใส่กล้องแน่
ว่าคนละสองชุดเนาะ
<laughs>
<laughs>
เป็นแขนสั่นจะได้ว่าแถม
เลยเลย
โอเคได้ได้ได้เอาแขนสั้นก็ได้
ตัวหน่อย
แขนสั้นแขนยาวให้เพิ่นเปลี่ยนกัน อ่า น้องนุ้ย
ไป
พอดีแล้ว
เออ
เงาสั่นของเงาค่ะ
มิกนี่เอาแบบ
เดี๋ยวเขาแถมให้ก็ได้
หืม
เดี๋ยวเขาแถมให้
เป็นแถม
แถมเลยป่ะ
โอ้แถมอีกเนาะ
โอ้แถมมันเบิดกระปุกเลย
โอ้เจ้ากันเนาะพี่น้องเลย
ตาเอง
ใจดีดิเนาะพอมาซื้อเรื่อยอยู่เลยเพราะว่าจันยังพามาห้านนี่
กระปุกเดียวนะเพราะเราแถมสองทางกระปุกผู้ใด
เบิดเลย เออเมนเนี่ยแถมที่ละ
เดี๋ยวเขาถ่ายเดี๋ยวเขาถ่าย
อันละปุกอันละปุก
มาได้ต่อเอาตัวใดอีก
อืม
สาวสามเราจะวางเนาะ
สามหนึ่ง
ค่ะ
มีแต่มีแต่สั่งเอาจะเงินพ่อพ่อพี่น้องเลย
นั่นแหละโอเค
คิดเงินมาโลดห่วยเงินบ่พอข้อยก็คืนแล้ว
เสื้อสองส่งสองแต่ละคนเนาะ
อ่า
ผู้ละสองสิบ
โดย อ่ะนี่น้องนุ้ยเรียบร้อยเนาะ
อืม
กับอันนี้บ่
อ่า
ไป
ที่บ่
คนละตับแล้วเนาะ
ชุดหนึ่ง ผู้ละทงเลยเนาะเอาผู้ละทงเนาะ
ประมาณ
ใส่คนละถุงแยกแยกแยกไว้ก่อนบ่
ได้ได้ได้แล้ว ได้แล้วอันนี้นะ
สองแล้วบ่
ซองอะไรเด้ เออ
ใส่ถุงแยกไว้ก่อนบ่
ญาติลงกันนะ
แยกรถเป็นคนละถุงรถเนาะ
อืม
อ๋อ เอาบุญเพิ่นซื้อให้ค่อยแล้วก็บ่บุญ
หน้าเฮามาไล่รถให้
ฮะเจ้าอยากใส่แบบไหน
ข้อยก็อยากได้เสื้อคือกันได้
ฮะ ข้อยก็อยากได้คือกันเด้วะ
เสื้องามซ้ำไง
ช่างว่าแท้
มมยังเป็นมแปดบ่
อ๋อ บ่ได้ขึ้นมอแล้วมรณภาพ
อุ้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ตู้
อ่า
มานี่เจ้าค่ะ
โอ้เสื้องามเหมือนได้เสื้ออันนี้เสื้อผู้หญิงหรือเสื้อผู้ชายนี่
หนุ่งหนุ่งได้เบิด
หึ
หนุ่งได้เบิดยิงชาย
ถ้าถามแม่ค้าเพิ่นน่ะเพิ่นสิบอกว่านุ่งได้เบิด
แม่นบ่ อืม
หนุ่งได้เบิดยิงชายได้เบิด
บ่ได้มัน
ไอเตียงกันหนุ่ง
แม่ค้าเพิ่นก็อยากขาย
มันต้องเอาตามไปว่าของผู้ชายของผู้ชายด้วยเนาะ
นี่น่ะสิของผู้หญิง
นี่ของผู้หญิงเนาะ
แต่ว่าเห็นว่าเตียงเพิ่นใส่อยู่
นี่ที่
ฮะ
นี่บ่เตียงมาจากที่นี่
แม่น
เออ
ก็ใส่ได้ใส่ได้ผู้หญิงผู้ชายได้เบิด
สีนี่สีน้ำตาลสีนี้อันนั้น เป็นสองทางดิ
แม่นบ่ เป็นสองทาง
บอจัน
เออ
ว่าเตียง
แม่นบ่เฮ้ย
เห็นว่าเตียงเพิ่นใส่อยู่
อ๋อๆๆๆ
ยูนิเซ็กยูนิเซ็กบ่เพิ่นเอิ้นบ่ ผู้หญิงทั้งชายได้เบิด
คืออยู่บ่เฮ้ยเฮาใส่นี่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฮะ
ข้อยสิเบิ่งให้ดอก
บ่ปานใดนะข้อยว่าโตเท่าใดนี่น่ะ
แสนเจ็ดสิบห้า
ไปเบิ่งเจ้าคือสิบ่มักใส่เสื้อแขนยาวดอกพี่น้องเอ้ย
หนึ่งในสองทาง
บ่ได้ค่อยใส่เดะ เนาะ
เบิ่งผิวก็รู้แหละ
แม่นอยู่ <laughs> ว่าตรงแท้ เนาะ อุตส่าห์
เจ้าชื่อให้ข่อยบ่เจ้า
บ่ข้อยข้อยก็ลองเบิ่งซื่อ
เอ๊ะ
นี่
โอ้เหยียบลาก
หึ
เหยียบลากเลยแบบ
ฮะ
เป็นจั่งใด
เหยียบลาก
เหยียบล้านแล้ว
หึ
เราว่า สิเบิดล้านได้อันเจ้าชื่อนี่
แม่นบ่ อืมอันอันเดียวนี่บ่
แม่น
บ่ชุดนักเรียนได
ว่าชุดนักเรียนสิได้เหยียบล้านได้
เอ้าพอแล้วซั่นคันสิพอ
เออคืออยู่บ่เนาะ
โอเคเลยอ่ะ
ฮะ
รับ
นี่แต่ว่าเท่ได้เลย
อืม
ก็ลอกคราบบ่เตียงแล้วนี่เนาะ
อ้อ เอาคือกันเนาะเป็นหยัง
กันเลยอาทีมงานเดียว
เนาะ
อ่า
อาฝาก
เท่าไรก็
ไปไล่
เท่าไรนี่
บ่ฝากไว้ก่อนเลย
แสนเจ็ดสิบห้าหนึ่งในสองทาง
อืม
อ๋อข้างนี้
โบอยากคือกันกับปีนทางนั้นน้องเงา
อยากคือกันกับปีนทางนี้ออกมา
เออ
ว่าง่ายขี้ไคลอยู่ในนี่ <laughs> เสื้อเสื้อขี้คร้านซักอันนี้เพิ่นเอิ้นน่ะ
หา หาเบิ่งอัน
อืม
จกก่อน โอ้ยบ่มีกระจกเบิ่งเนาะ
อาๆๆ
อันนี้นี่ยกเลยเอาไว้อยู่นั่นเด้อ
อืม
รับกล้องอยู่ต่อ
นี่กระจกบ่ <laughs>
เออเนาะก็ เปลี่ยนผีให้เป็นเพจได้อยู่ได้
แม่นบ่
<laughs> เออ นี่แหละคน
เก็บ
ก็คือ
เออยอมได้จ้ะ เนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันน่ะจั่งหา
เสื้ออบ
เสื้ออบบ่นี่นะ เออเนาะ
แต่บ่ฮ้อนนะก็
สีดำก็คือเลยเนาะ
ถ่ายได้นะ
อ่าเดี๋ยว อ่าเคลียร์ทางนั้นก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งกำลัง
ใส่เลยแหละค่อย
ใส่เลยบ่
แต่เงินบ่พอก็
แสนเท่าไรก็แสนแสนเจ็ดสิบบ่แล้วบ่นะ
ยังเงินบ่พอเลย จังหวะ
เดี๋ยวสิต่อมเรา
ใส่
ใหญ่
บ่จันครบบ่บ่
ตัวใหญ่มีบ่
บอกมีแต่สเก็ต
ไหลหกสิบ
อ่า
อ่ะนะคิดเงินบาทนี่
อ่าคิดเป็นเงินเนาะ
มาจากอะไรแล้ว
อย่าให้ฮอดล้านเลย
ให้มันไกลเลยเนาะ
อ่ามัน <laughs> ให้มันกลายแล้ว เดี๋ยวจะแล้วออกนะมันกลายแล้ว อืม
ก็ สี่
ให้อันนี้ อ่าแบบเอาแบบอันนี้เลยเลย
หืม
คนละแพ็ค
มาแพ็กเลย อืม
คนละสุดเนาะ
อืม
สองแป๊บสองสองสุดแป๊บ เดี๋ยวไม่ค่ะสิลง
อ่าลงแล้วจังนั้น
อืม
ลงหลายที่
ลงลายแล้วไม่ได้เลยลงหน่อยใครอยู่
ไหลยาวยาวให้ยาวยาวให้
ลงซิ้นพี่น้องเอ้ย
อืม
พังเฮาเนาะ
ลงสินต้องตีนการ
สินมีตีน นักเรียน
มันมีตีนก็ไม่ได้เนาะ
อ้าว
อ่านไปเบิดบาท
อีเหรอ
เด้บาทนี้
เป็นโทษเจ้า
ไม่ค่ากะ
โอ้บัตร
เย็นนะค่ะใจเย็น
เลอะเลอะแล้ว
บัตรชีอะไรนั่นกับบัตรนี่ละบัตรนี้เนาะ
ตาย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วสิดอก
เพิ่นมาเมาหลายเลย
อืม
ว่า
ตื่นเต้นนะบัดนี้
อืม
จะลง YouTube แล้วเนาะ
อืม
ตื่นเต้นแล้วบาด
อืม
ของคืนนี่
เบิ่งสองแสนแปดตัวนี้เลยเท่าไหร่รวมเลย
โอ้ยบัดนี้เหรอ
อันนี้เท่าไรก็ไอ้
แสนหกเนาะ
ตัวนี้ไล่ให้เราเท่าใดเมื่อบ่บ่เตียง
แสนหา
อันห้าเนาะโอเค
อ๋อ อ่า
นี่
โอ้เดี๋ยวข่อยก็สิเอาคือเจ้าอันนั้นซะ
นี่ให้
ไปนำกันเลยมื้อนี้สีเดียวกันเนาะ
อ่ะ สามร้อยบาท
เออพอแล้วอันนี้นั่น
ไปแล้วเลย
เด้อ
เออหกสิบห้าพัน
หกสิบห้าพัน ลดได้เด้อ
อันนี้ อันนี้เป็นของอนุบาลบ่
แม่น
ของอนุบาลเนาะ ชุดรวมกันเลย
ลูกสาวบ่
ชื่อให้ลูกสาวของเฮียนก่อน <laughs>
เป็นไงฟง แปดห้าแล้ว
ฮะ
แปดแสนห้าแล้ว
แปดแสนห้าเลย
เบิ่งดูค่ะ สามแพ็ค
อ่า
สามแพ็ค
ก็เด้อ
แสนเจ็ด
ได้ก็บ่ได้ลุกบ่ได้เด้
ไกลก็บ่ได้รถก็บ่ได้
กาย กายก็บ่ได้รถก็บ่ได้
ตายได้สิ
ลุกก็คือเฮาลุกนะเอาดี
อ่า
ล้านสาม
พันสาม
ล้านสามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบ
โอ้ยวันละสามแสน
อืม อืมอืมอืม เอาเอาอันนี้ได้ฮะ
อะไร ย่อย
แถม
แถมแถมเป็นกล่องเลยบ่
ได้จนเพื่ออะไรเคยย่อย
อันนี้แถมเป็นกล่องเลยบ่
เดี๋ยวเขาแถมให้ เขาแถมให้
แถมก็จะแกะดี
ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่า
มีชุดหนึ่งเนาะ
ค่าแห้งสั้นอยู่
ของน้องนุ้ย
สั้นบ่
ต้องเห็ดแบบนี้
เออ
ให้พูดมันเนาะ
จะคนก่อน
อ่า
สาม
สาม
สามคนเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มก็ได้เนาะ
สามสุด บอเอาให้มันครบคน
อันนี้อัน
แต่มันแถมกันต่างหากแล้วต้องซื้อเติม
นี่ของน้องอึ้งเนาะ
ซื้อตึง
แมน
ซื้อเติมต่างหากบ่
อันนี้บ่สองอันนี้บ่
ตื่นซอซีบ่
อ่า
บ่ายสองแล้วเอาไป
ซื้อมิกนี่แหละ เนาะ ซื้อมิกแหละเพิ่ม อืม เอาเบิดกระปุกแล้วพอได้ไปเขียนเล่น เนาะ แม่นบ่เฮ้ย บ่ได้เนาะหลายไปก็อ่าบ่มีคุณประโยชน์ได้นี่นะเพราะว่า
อ๋อนี่มันแถมบ่เนี่ย
ทิ่มซื่อๆแล้วคันมันหลายโพดก็เนาะ
เด้อมาเด้อซื้อของ
เอาทงนี่เอา
บริการเองรถเด้อ โอ้ยคิดฮอดตอน ขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมอาชีพเก่าวะนี่
ชีพเก่าไว้นี่
โอ้
เด้อเด้อของทางติวเด้อเนาะ
ปุบปับปุบปับ
อ่ะอันนี้อันนี้ชื่อ
ชื่อ
โดย ไล่มา
ไอ้อันนี้หันรุ่นไหนเท่าใดไหลเท่าใดนี่ฮะเจ้าค่ะปกติเขาขายกับสองนี่ โอ้โหหนารุ่นไหน อันนี้รับซื้อก็
นี่น้องกลอยเนาะ น้องอึงน้องนุย
แถมให้เลยโอเค
โอ้แถมมาเลยโอ้พี่น้องเอ้ย
เอา
อ๋อตัว
คักแล้วซะเนาะ
ใจขอบใจหลายเนาะ
โอ้ขอบใจละลาย
สนับสนุน
อ่า
น้องน้อยหำเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เด็กน้อยในมือนี้คือผู้ใหญ่ในมือหน้า อนาคตของชาติว่าซั่น
เขียนถ้าถ้าถ้าเขียนเบิดนี่นะบ่ว่าแต่เป็น
แม่น
ไหลลุไหลลวง อ๋ออ๋ออ๋อ
นอนเองของชาติเนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับ น้องน้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเป็น
สิดีสิชั่วกะ
หนึ่งล้าน
สามสิบพันกีบ
ล้านสามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบอ่านี่ล้านหนึ่ง อ่า นี่สามสิบพันกีบ
นี่ให้เพิ่นไปแว่งกันเอง
แม่น ธงเพิ่นมีนะบ่เนาะมื้อน่ะเนาะ ธงน่าจะมีเนาะ
โอ้โห
สามคน เอารถได้คำสีซื้อเอารถได้ งบพออยู่บ่บ่บุญ
มันก็บ่อยากพอปานใดนะพี่น้องเอ้ย
เราไม่เจ้าเขาหนัก
เอาไล่
อ่า
ขึ้น
เป่าสีชมพูรถให้อันน้องน้องกลอย
เออ สีชมพูนี่บ่
เป่าอองรถ
นี่บ่
อันนี้ของน้องนุ้ยดอกนะคุณ
อ่า อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเอาละ
อันเท่าไหร่นี่อันใหญ่ๆนี่นะ อันใหญ่ๆอันเท่าไหร่นี่
กระเป๋า
ตัวนี้แสนปลายแสนสองหา
แสนสองห้า
โดยคันอยู่หลุมแสนสองหา
น้องอึ้งเอาแบบผู้ชายน้องอึ้ง
เออเอาแบบชายบ่ต้องการเขบ่
เอาเป็นธงอองเอาเนาะ มันจัง สบายธงออง
เอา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 ถุงออกให้ผู้หญิงอันหนึงค่ะนี่นี่นี่
สีชมพูหัน
นี่สีนี่แหละเออน้องหนุ่ยตัวนี้เนาะ
เออน้องกลอย น้องนุ้ยเอา
นี่เนาะ
เอาลายผู้หญิงผู้ชายแน่ลาย
ลายผู้ชายแน่ซูเปอร์แมนนี่เอ้ยเยอะ
อ่ะอันนี้บ่ ตัวเมนนี่บ่โอ้ยว้าวนี่นะ
เออเข้ากับรถกับน้องนุ้ยนี่
พี่น้องเอ้ย
แต่เรายิ้มเบิดมือมื้อนี้
ใครร้องหรอยิ้ม ให้ไอ้จ้ะ
ยังน้องเอื้องบาทนี่
อึ้งบ่
ใช่หรอบ่
น้องเอื้องต้องอองคือกัน
อืม
นี่เอาสีดำนี่น้องเอื้อง
อันนี้บ่ตัวใหญ่นี่บ่
บ่ตัว <laughs> ได้ผู้นึงได้แล้วเสียใจเด้เนาะ
อืม
อ่า
เอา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  เอาเอา คือบ่อ่อง
ตัวอองแล้ว
ผู้ชาย คือบ่
เนาะเขา
นี่บ่
เดิน
เอาเอา
เป็น
ทาง
ผู้หญิงนะ
เอาโอเคจะอ่องแล้วมันจะง่ายเนาะ
แมน
เอาตัวนี้แล้วเนาะคนตัวดี
บ่เอาตัวสีดำนี่
สีดำนี่ดำนี่
อันนี้อ่ะ
อ่า
มันต้องใหญ่เกินไปเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เล็กน้อยเป็น
ไปตั้งหน่วยเท่าไหร่
อืม
อ๋อผู้ หักแล้วน้องอึง
ตัวใหญ่ลูกไข่หน่วยละแสนเก้าก็ได้
โดยโดยเป็น
ตัวนี้สองสองสองแสนสี่สองแสนสี่มาใส่ตัวนี้ตัวนี้ลูกมันหกสิบแล้ว เป็นสามเลย
มามาขอชี
สามสามแสน
สิใส่นี่
สอง
ใส่ถุงให้
สาม
งานถนัด
อ่าพอดีสามแสนเนาะกระเป๋า โอเคขอบใจขอบใจ
ใจคือกัน
อ่า เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ
เบิดเรียบร้อย
เบิดเรียบร้อย อ่า ฮะโอเคเนาะก็ วันนี้ก็มาซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ทางน้องอึ้งน้องกอยพี่น้องเลยเนาะ อ่าอาศัยบ่าวจันเพิ่นและงานถนัดของเพิ่น อ่า <laughs> เย็นไก่ <laughs> ปั่นรถถีบเพื่อเตะเพื่อเตียนได้กับ
โอ้ข่อยปั้นมาแต่บ้านข่อยเพิ่นได้มาเฮียนอยู่พี่
กาเคบ่
รถถีบ แอล อี
เอล อี พุ่นได้บ่ธรรมดาได้ขี่ แอล อี เนาะ ถือว่าคนมีเงินได้นี่นะ เออข่อยโลดให้ต
หมูมีก็ ขายขายงัวน้อยใช่มีน้องเอ้ย
ให้ตาปูตาโปพ่อก็บ่ซื้อให้พี่น้องเอ้ยเว้าดี
ให้ตะปู ให้ตาปูตาโปพ่อจังขายงัว
อ่า ได้อยากได้ดีนะเนาะ
นี่น้อง
อ๋อ
น้องกลอยตัวนี้น้องกลอย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้หญิง
โดย เนาะโดยขอบใจหลายกันโดยโดยปะเนาะ เอา
ไป อ๋อ
เลี้ยงบาน
ยังบาทนี่
เอาไปได้
ทำความเคารพก่อน โอ้ เอ้าจัดตะบันไป
ไป
<laughs> โอ้ยเนาะ ทำความเคารพตลอดได้เพิ่นนี่พี่
อันนี้
ผ่านด่านก่อนแน่เนาะ
น้องเอ้ย
อันนี้ขาขาประจำขาประจำเชโน่พี่น้องเลยขาใหญ่ได้เลยนะ
ขาขาเก่าไว้เก่า
ขาเก่า อ่า
ใส่โอ้ยเงินกะเป็นคอลอนคอนเล่นบาทนี่ สองสี่หก
แปดสิบไป
เอา ข้อถงข้อไทยเด้อ อ่า
โอ้พี่น้องเลย
thank you
อ่ะพี่น้องเอ้ยจังไรมาบุญกันขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะเราไปพ่อไปเจอตอนพุ่นน่ะ อ่าไปมอบให้ทั้งน้องอึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะกับน้องกอยน้องนุ้ยน้องเนาะ ไปไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้เนาะ น้องเอ้ยสบายดีไป
เออ